ผมคิดว่าหนึ่งในความท้าทายนั้น คือการที่นักเรียนของเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมควบคู่ไปกับความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์
ปัญหาหลักๆที่พบบ่อยเวลาเตรียมการสอนนั้น ส่วนมากคือพยายามที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหาว่าทำไมวงจรถึงไม่ทำงาน
นอกจากนี้ยังเสียเวลาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่คุณมีนักเรียน 20 คนอยู่ในห้อง และในบางครั้งนักเรียนครึ่งห้องก็ดันมีปัญหาพร้อมๆกัน ทำให้เราต้องมาเริ่มต้นทำใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนแรก
เราจะเสียเวลาส่วนมากไปกับการต่อหรือประกอบวงจร และเมื่อไหร่ที่นักเรียนเข้าใจเรื่องของวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ก็กลายเป็นว่าทำให้หลุดโฟกัสไป และทำให้ไม่เข้าใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมซะอย่างนั้น และทุกๆ ครั้งหลังจากที่เลิกเรียน การจัดระเบียบอุปกรณ์ต่างๆ ก็ถือเป็นปัญหาหลักที่น่าปวดหัวมากจริงๆ
ผมไม่จำเป็นที่จะต้องมาเช็คว่าโปรแกรมที่ผมเขียนนั้นถูกต้องหรือเปล่า เพียงแค่ดูที่ LED ที่ตัวบอร์ด ผมก็รู้ทันทีว่าโปรแกรมที่ผมเขียนนั้นถูกหรือไม่สำหรับการใช้งาน Arduino Uno แบบเดิมๆนั้น หนึ่งในปัญหาที่มักพบบ่อย คือเวลาที่เราสอนให้เด็กๆเขียนโปรแกรมต้องมีการสร้างวงจรสำหรับทดสอบใช้งานโค้ดโปรแกรมด้วย ดังนั้นเมื่อมีบางอย่างผิดพลาด เด็กๆก็จะสับสน ผมประทับใจในไอเดียที่บอร์ด Maker Uno ช่วยส่งเสริมให้ผู้ที่ต้องการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมสะดวกมากยิ่งขึ้น ช่วยให้พวกเขาสามารถเรียนรู้การเขียนโปรแกรมบอร์ด Arduino ได้อย่างถูกต้อง ไม่ต้องมาวุ่นวาย หรือเสียเวลาไปกับการเรียนรู้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก่อน เราได้มีการเตรียมคู่มือการใช้งานอย่างละเอียดสำหรับคุณครู ซึ่งได้มีการสรุปข้อมูลทุกๆ อย่างที่พวกเขาต้องรู้ พร้อมกับเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เพื่อที่จะช่วยให้คุณครูสามารถพาเด็กๆ เรียนรู้หัวข้อที่น่าสนใจในหลักสูตรนี้ได้ และเรายังยินดีที่จะเปิดโอกาสให้มีการแปลหลักสูตรนี้ในหลากหลายภาษาด้วย พวกเราเข้าใจถึงปัญหาที่พวกคุณครูพบเจอเมื่อมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับ Arduino ในห้องเรียน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราออกแบบบอร์ด Maker Uno นี้ขึ้นมา พวกเราหวังว่าบอร์ด Maker Uno จะช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และช่วยให้การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเป็นเรื่องที่ง่ายและสนุกมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับทุกๆคนนะครับ